สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ พรุ่งนี้วันที่แปดครับ ก็ในงานชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะ พรุ่งนี้ก็จะมีการนัดรวมตัวทานข้าวกัน ที่บ้านน้องต้อมนะฮะ อำเภอปากช่อง จังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้รถเพื่อนๆก็มาจอดกันเต็มบ้านเลย <laughs> คือบ้านเดียวนี่รถเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดูรอบๆนะฮะว่ามีรถของท่านใดมาบ้างนะครับ นี่ครับชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะฮะ เพื่อนๆก็ยังไม่นอนนะครับนะฮะยังนั่งเล่นนอนเล่นหรือว่าคุยกันนะครับ จากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยนะฮะ ชมรมสร้างให้คนรู้จักกันนะครับ คันนี้รหัสดาวศูนย์หก แปดสี่ศูนย์โอ้โห นะฮะ ก็รถบรรทุกนะครับนะฮะเขาก็จะมีกลุ่มนะฮะกลุ่มต่างๆก็สร้างให้คนมารู้จักกันเช่นเดียวกันครับกับชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะก็เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนขับรถได้มีโอกาสได้รู้จักกันนะครับ แม้กระทั่งคนที่ทำอาชีพหลากหลายหรือว่าทำอาชีพอย่างอื่นที่ไม่ใช่คนขับรถ ก็สามารถเข้ามาอยู่ในชมรมได้แล้วก็ทำให้ผู้คนที่อยู่ในชมรมนั้นได้มีโอกาสได้รู้จักกันได้นะครับชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะก็จะมีสติกเกอร์ป้ายแดงๆนะให้เพื่อนๆได้เห็นเป็นสัญลักษณ์นะครับ นี่ครับรหัสดาวป้ายแดงของเรานี่เองนะครับ เจอที่ไหนทักทายกันได้ครับเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าของรถนะฮะที่ดูแลสติกเกอร์นะครับ แต่ละคันเขาก็จะมีเบอร์เป็นของเขานะครับไม่ว่าจะมีหนึ่งใบหรือสองใบนะฮะก็มีบางท่านก็มีสองใบก็มีบางท่านก็มีสามใบก็มีนะครับนะชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ ป้ายแดงๆโอ้โหคันนี้ป้ายเวนิลใหญ่มากเลยครับผมจะพาเพื่อนๆเดินดูนะครับว่ามีรถของท่านใดบ้างนะครับมีหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นรถคอกรถตู้ตู้ทึบก็ดีนะฮะมาจากแดนไกลแดนใกล้นะฮะก็มากันเยอะเลยนะครับ นี่ครับป้ายแดงๆเป็นสัญลักษณ์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ วันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับก็มีเพื่อนๆของเราทำความรู้จักกันได้เยอะมากนะครับเป็นคนขับรถซะส่วนใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นคนขับรถตู้ทึบคนขับรถคอกก็เป็นเพื่อนกันได้ครับชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะเน้นการสร้างเพื่อนให้กับเพื่อนๆให้กับสมาชิกที่เข้ามาอยู่ในชมรมคันนี้เป็นสี่ล้อใหญ่ครับ นี่นะฮะ ป้ายแดงๆของพวกเรานะครับนี่ครับ สีสันสวยสดใส โอเคนะครับผมจะพาเพื่อนๆเดินดูนะครับว่ามีรถของท่านใดบ้างนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเรานัดทานข้าวกันที่บ้านน้องต้อมนี่แหละครับมาทำความรู้จักกัน นะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณสักบ่ายๆเราก็จะมีกิจกรรมในการเดินทางไปทำบุญที่วัดเขาอีซ่านนะครับ ที่อำเภอปากช่องจังหวัดราชบุรีนะครับ มีทริปทำบุญกันนิดนึงแล้วก็ หลังจากการทำบุญเสร็จแล้วนั้นก็จะไป ให้อาหารจระเข้นะครับไปเที่ยวฟาร์มจระเข้กันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับมาที่บ้านน้องต้อมอีกครั้งหนึ่ง ส่วนท่านใดที่จะเดินทางกลับก็กลับบ้านนะครับก็เกิดมีภารกิจก็กลับบ้านก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ท่านใดที่ไม่มีภารกิจก็ยังอยู่ที่นี่ต่อกันก็ได้นะครับนะฮะ นี่ครับ หลายๆท่านหลายๆคนก็มาทำความรู้จักกันนะครับนะฮะมาจากแดนไกลก็มีนะครับนะฮะมาจากสงขลามาจากสุราษฎร์มาจากประจวบ เยอะแยะมากมายมาจากทางกรุงเทพก็มีนะครับ โอเคนะฮะชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะเน้นการสร้างเพื่อนให้กับทุกๆคนนะครับ อยู่ในชมรมก็รักทักทายแล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความอบอุ่นนะครับ ชมรมนี้เน้นการสร้างเพื่อนให้กับเพื่อนๆของเรานี่เองนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูบรรยากาศรอบๆ เพื่อนๆส่วนหนึ่งก็ยังนั่งดื่มกันอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะต้องแยกย้ายฮะเพื่อทำการพักผ่อน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี กิจกรรมหลายๆอย่าง กันนะครับคืนนี้ก็ ต้องพยายามพักผ่อนให้กันเยอะๆนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็เพิ่งมากันนะฮะก็ยังคุยกันอยู่
เหมือนจับเบาๆเลยนะ
ใช่เหมือนจับเบาๆแต่มันโดนจุดอ่ะ
แทบร้องไห้เลย
เนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเขาลั่นลั่นลั่นเมื่อกี้
ลั่นไปแล้วไง
ลั่นเมื่อกี้อ่ะ
กระดูกเข้าที่หมดแล้ว
นี่ครับ เพื่อนๆเราก็
ร้องไห้เลย
ยังนั่งดื่มกันอยู่ มุมนี้ก็ทำอะไรกันเอ่ยเราพาไปดูนิดนึง
เผาบ้าน
โอ้โห สุดยอดไม่ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาจะทำอะไรกินกันเอ่ยโอ้ กับพงกับข้าวเยอะเลยนะฮะ ดูสิ
โอ้โหดำเมี่ยง
ดู
สูตรมันเป็นสูตร
โอ้โห
ปลาเผา
สุด
ปลาเผาเผาจริงๆ
สุดยอด
อันอันนี้เขาเรียกว่าสูตรเร่งด่วนค่ะ
สูตรเร่งด่วน
สิบหกสิบหกสิบหก
เราเร่งไฟแรงไปหน่อย
เดียวกันกับโทน้ำมันเดียวมา
ปลาอันนี้ปลาอะไรปลา
ปลานิล
ปลานิลเหรออ๋อ ปลาไหม้ครับตัวใหญ่มากปลาไหม้เลย
ไม่ใช่เขาเรียกว่าสูตรเร่งด่วน
นี่ส่วนหนึ่งก็มีเต็นท์นะฮะกลางนอนกันนะครับ ยอด
อันอันนี้คืองานเร่งด่วนใช่ไหมเนี่ย
เร่งด่วน <laughs> เมนูด่วน เนี่ย หลายๆท่านก็ช่วยกันทำกับข้าวนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทานข้าวกัน อีกหลายท่านก็ทำความรู้จักกันนะครับอ่ะโอเคนะครับนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะเราก็จะมี กิจกรรมกันหลายๆอย่างนี่แหละครับก็คือชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะ พยายามสร้างเพื่อน ให้มีโอกาสได้รู้จักกันเยอะๆการที่มีเพื่อนเยอะก็คือ ทำให้คนที่อยู่ในชมรมนั้นอบอุ่นนะครับ จากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยมาจากหลากหลาย จังหวัดหลากหลายภูมิภาคนะฮะก็ได้มีโอกาสมารู้จักกันถือว่าเยี่ยมเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะก็สามารถกดเข้ามาในที่ Facebook แล้วก็เขียนคำว่าชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะได้เลยนะครับ กดเข้าร่วมชมรมไว้นะครับมันก็จะมีคนรับท่านเข้าไปท่านก็ไปอ่าน กฎเกณฑ์กติกาหรือว่าไปปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกานะครับว่าทำยังไงถึงจะได้สติกเกอร์นะครับเราจะมีเขียนไว้ให้ เพื่อนๆได้อ่านกันนะครับเขียนคำว่าชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะแบบนี้เลยครับ สติกเกอร์เราจะมีรูปแบบเดียวนะครับ ด้านสี่เหลี่ยมนี้ก็จะติดอยู่ด้านหลังรถนะครับ ส่วนรูปแบบด้านหน้านะครับก็จะมีรูปแบบเดียวเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีอย่างอื่นนะครับนะฮะทุกวันนี้ก็ มีบาง บางกลุ่มนะครับนะที่ทำสติกเกอร์คล้ายของเรานะครับ เพื่อนๆก็พยายามแยกกันนิดนึงนะนะฮะว่า ไม่เหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะครับนะผมฝากคนที่คิดอยากจะทำกลุ่มนะฮะแล้วมาเลียนแบบ นะครับที่แล้วทำสติกเกอร์คล้ายๆชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับนะฮะท่านคิดให้เยอะๆนะครับนะการที่ทำออกมาแล้วเลียนแบบคนอื่นเขานั้นนะครับ มันไม่เป็นผลดีแก่ตัวท่านเลย มันไม่เป็นผลดีแก่กลุ่มที่ท่านสร้างนะครับอย่าให้มันคล้ายคนอื่นเขา นะครับจนทำให้คนอื่นเขาเข้าใจกันผิดนะฮะดังนั้นคนที่จะคิดที่จะสร้างกลุ่มขึ้นมาพยายามอย่าให้เหมือนคนอื่นเขา หรือให้คล้ายคนอื่นเขาจนคนอื่นเขาเข้าใจผิดนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะ ที่อยากจะสร้างกลุ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทุกคนต้องคิดให้ดีๆ นะครับผมเองตอนที่ผมสร้างขึ้นมาผมก็คิด นะฮะแล้วก็พยายาม ศึกษาพยายาม ไปเจาะลึกในการที่จะพยายามตั้งชื่อไม่ให้เหมือนใครทำ สติกเกอร์ออกมาไม่ให้เหมือนใครรูปแบบนะฮะ แล้วก็เป็นตัวหนังสือตัวอะไรต่างๆนานาแทบจะบอกว่าไม่อยากให้เหมือนใครเลยก็ว่าได้นะครับนะใช้เวลาเป็นเดือนๆกว่าจะศึกษาออกมาได้ว่าอืมทำแบบนี้แหละก็คงจะไม่เหมือนใครนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็เริ่มจะมีเหมือน กันเกิดขึ้น นะฮะที่เห็นเห็นก็มีอยู่สองกลุ่มแล้วฮะที่เหมือนนะครับ ก็โอเคนะไม่ว่ากันนะครับนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นผมนะครับผมบอกได้คำเดียวผมไม่ภูมิใจนะครับถ้าตัวผมนะถ้าผมสร้างติ๊กเกอร์มาแล้วมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยมันไม่ภูมิใจหรือว่าไปเอารูปแบบของคนอื่นเข้ามาออกแบบนะผมไม่ภูมิใจ นะครับ โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ ที่นี่ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ